สวัสดีค่ะ เจอกันอีกนะคะ วันนี้จะมีผู้คนมาเรื่อยๆอยู่เด้อค่ะเด้อ มีนักท่องเที่ยวมีหยังเพิ่นก็มากันเรื่อยๆอยู่เด้อจ้ะ จะมากันอยู่เรื่อยๆนะบ่เงียบเด้อจ้ะมื้อนี้ ตั้งแต่เช้าคึกคักเลยจนบ่มีเวลาสิถ่ายคลิปให้เบิ่งเลยนะคึกคักก็คอยเบิ่งคนไปมา อยู่เรื่อยๆนะ คนมาหลายอยู่มื้อนี้นะทั้งรถตู้รถปิกอัพอีหยังผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็มาแวะกันเบิดมาแวะกราบไหว้เนาะ ไหว้ปู่มั่ง ไหว้ปู่ไหว้ อยู่ในโดมเฮาเพิ่นก็ไหว้เด้ดอกไม้ก็ยัง เหลืองอำลามงามอยู่คือเก่าเด้อจ้ะเด้อ มีผู้พวกคนมา ชมหลวงปู่เฮาเนาะ เพิ่นก็มากันตลอดทั้งมื้อทั้งเว้นเด้อ บ่แม่นว่าเงียบเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็แวะผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็จอดแวะ ไหว้แต่เพิ่นก็ไป บางคนก็มาหาลุงพลป้าแตนมั่งนะ ลงมาเบิงมาส้มแล้วเพิ่นก็พากันไป รถก็วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่เรื่อยๆ วันนักข่าวก็ยังอยู่ มื้อนี้ก็บรรยากาศก็จะร้อนเนาะ แดด แต่บ่ฮู้ว่ามื้อแลงสิหนาวบ่เนาะ มื้อแลงสิหนาวบ่ แต่เมื่อคืนนี่หนาว ร้านกาแฟก็ ยังบ่ทันออกมาบ่มื้อนี้ คนเพิ่นก็ ศรัทธาเพิ่นก็มา เบิ่งปู่ เพิ่นก็มาเบิ่งโอ้ยเฮิงอะไรสิสร้างแล้วเนาะเพิ่นก็อยากเห็นเนาะอยาก สำเร็จเนาะ สร้างกระตากแดดนั่นน่ะ ฮ้อนมื้อนี้ฮ้อนเด้อ บรรยากาศ เมื่อคืนนี่หนาวหนาวเมื่อคืนนี่ ยามกลางเว้นมาก็ฮ้อน ร้านขายผ้าเพิ่นก็ได้ขายอยู่เรื่อยๆได้บ่แม่นว่าเพิ่นสิเงียบเด้ พอก็ได้ขายพอนั่นอยู่เด้ นี่จ้ะ ผู้คนก็มาเรื่อยๆ มื้อนี้มีแขกมาหลายอยู่เด้อเนาะลุงมนเนาะ
ครับ
ลุงมนขายดีไหมยังนี่ลุงมน
จากเขาเจ้าถิ่นไม่ยังรู้
ลุงมนขายดีเด้อจ้าใกล้สิเบิดแล้ว
แขก เล่ากะมา
โอ้ยลุงมนบอกว่าแขกก็มาเล่าก็มา bye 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 ลุงมนเนาะ มาเรื่อยๆเนาะ
จากพันแล้ว
ได้พันน่ะเด้อมื้อแลงนี่สิล้ำน่ะเด้อลุงมน
เพิ่นหันไปดัน
อุ้ยไปว่างหันแล่นว่าฉันแหม แล่นไปข้าวเดียวหนึ่งไหมขึ้นมาพันกว่า
จากเท่าไหร่
แน่นอนขนาดเลยจากแค่400อัน400ในกับมือวานนี่กับโพหัวเข้าไปได้จนถึง400โพหัวเข้าไปเพิ่นไล่สดอันนี้เนาะ แม่เข้าไปหน่อยนึงนะขึ้นมาตั้ง20 30เมื่อนี้เพิ่นก็เลยไปดันให้เนาะ มือแรงนี่แหละสิลำ มือแรงหาโมงนี่แหละ สิลำ อวยพรให้ FC ผู้เพิ่นเขามาติดตาม มาไทยโอ้เพิ่นสิถ่ายรูปกับป้าแตน100 กว่ากิโล100 กว่าโลมันจะใส่เนาะ100 กว่าโลนี่ ตลาดน้อย จ้า ตลาดน้อยนะคะ ตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลนะคะมีทั้งหมักปัก หมักนาว มะขามหวานก็มีแล้วเนาะ ผู้คนมาเรื่อยๆด้วยจ้ะเนี่ยมีคนมีอย่างมา มันผ่านมากันเรื่อยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเด้อถ้าอย่างไรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่โจ้กกอกด้วยนะคะ